กับวันว่างๆสายยกนะครับ วันนี้เราก็จะมาดูชินโจยกล้อนะครับ เนี่ยครับ เอายกดิยกดิ วอร์มดิวอร์มดิ เอ้ยยาวอ่ะยาวอ่ะ
เก่งอ่ะเดี๋ยวนี้เก่งอ่ะ เก่งอ่ะ
หนูยกยาวไม่ได้อ่ะต้องทำไงอ่ะ
สองกับเกียร์สามหนูครับยกเกียร์หนึ่ง
ดูดูดูนะยก ยกเกียร์หนึ่งไปสองดิ
ได้ได้ได้แล้วเกียร์หนึ่งไปสอง
เดี๋ยวอืม แงน
เราขยับมานี้ดิลูกเวลาถ่าย
น่ะพี่โจมมันมีแบบเหมือนเบรก
เดี๋ยวเดี๋ยว ขี้หมาขี้หมาเดี๋ยวลูกกวาดขี้หมาก่อนโอ้ยไม่ไม่ปานี่กวาดหน้าบ้าน เดี๋ยวลูกเลย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย สองไปสามดิเออแมววิ่งหนีเลย เอาเลยเอาเลย
กวาดแอบเหนือ โอ้ย ขี้หมาไม่เห็นแล้ว
เอ้ย
เนี่ยขี้หมาไม่เห็นเหรอ
เห็น
นี่เดี๋ยวลุงกวาดก่อน
เห็น
เหยียบ
เอ้ยยาวอ่ะยาวอ่ะ
โอ้เก่งว่ะ เก่งว่ะจินโจเก่งมากเลย
หนูยังไม่เก่งเท่าพี่ชินโจเลย
เมื่อกี้ยาวมาก
เอาเลยเอาเลย เอ้ยยาวอ่ะยาว
พ่อดูนะ
เดี๋ยวที่พ่อถ่ายก่อน
พ่อดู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 ก่อน
เดี๋ยวพ่อถ่ายก่อน
เอาเลย
เอาใหม่เอาใหม่
เอาเลย
คิมมี่หนูป้า
โอ้เดี๋ยวนี้เก่งว่ะ
หนูยกไม่ได้อ่ะ
อืม ตั้งแต่ขับรถวิบากเป็นยกได้วะ ก็ประคองไปเรื่อยๆดิลูกยาวๆเลยน้องมินยูถอยมาลูก ถอยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเสียหลักไปหมด
เนี่ยแบบเอาขาแบบ
อุ้ยมันจะชน
ก็เอาขาก็เอามือดึงรถไว้ดิแล้วเราตัวเราก็ยืนปั่นไปดิ
น้องมินยูมานี่ลูกอันนี้น้องมินยูอย่าบังลุงลุงบ้างเลย เก่งมากครับเดี๋ยวฝึกยก
เนี่ยมันมีร่องตรงเนี้ยมันก็เลยสะดุด
เนี่ยน้องมินยูถอยมานี่ลูก อ่า
อยากยกบ้างอ่ะ
แต่จะไม่บังลุงมา
อยากยก
หนูอย่าอยู่อยู่ขนานกับลุงนี่ครับจะไม่บังลุงเออมุมกล้องจะได้สวย
อุ้ยยาวอ่ะยาวอ่ะครั้งเนี้ย
ให้ตรงลูกให้ตรง
อย่างยาว
ไอ้ หนูได้คิดถึงไอ้คนนั้นเนี่ยมันยังยกได้เลยยาวเลยไอ้ตัวเล็ก
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
มันว่างๆถอยนิดนึงลูกเดี๋ยวโดน
เฮ้ยไม่ต้องปั่นอ่ะยังโหด
นายว่าไงนาย เออว่า
ผมคิดว่าต้องปั่นอะแมนยูเห็นปะ
ลองแบบ
เหรอ
ปั่นไปด้วย
มีมีอะไรบ้างเดี๋ยวพี่เผื่อพี่โทรให้
เอออย่างนั้นแหละถึงมันจะยาว ปรับเบาะต่ำนิดนึงถึง
เขาเองไม่รับสายเขามั้งไอ้อยากกินเหล้าเดี๋ยวเขาที่มีคนทำงานเป็นได้ช่วยเต้ไปทำงานก่อน
พี่โจ พี่โจปรับเบาะต่ำนิดนึงถึงน้องจะไอ้นี่ได้
เหรออืม
อย่างโหด
เดี๋ยวพี่พี่ถามให้
ไหนพี่โจมามาถือกล้อง ถือกล้องให้หน่อยถือกล้องให้หน่อย
อืม
ถือกล้องให้หน่อย มาขอขับขอขับ
อืม
ขอยก
อืมเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ถามให้ไม่บางทีก็ทำงานอยู่ อืม อ่า อ่า ได้ได้ได้โอเคครับครับครับ นั่งข้างหลังนี่ลูกต้องนั่งข้างหลังสมัติ อ่าต้องนั่งหลังแล้วยกโน้มตัวไปข้างหน้าหน่อย เออ <laughs> มันก็ต้องฝึกไปงั้นอันนี้แหละลูกหนูต้องปั่นรถไปด้วยนะมันอยู่ ต้องให้รถมันขับเคลื่อนไปด้วยเวลายกอ่ะ
โน้มตัวมาด้านหลังห้าม
แค่นี้ก็ถือว่าได้แล้วนิดนึงลูกหนูยกได้แล้วแต่เราต้องขับรถโน้มตัวมาข้างหลังนั่นแหละต้องขับไปด้วยวันนี้
โอ้ยเหนื่อย โอ้ยเหนื่อยจริง
เหนื่อยรถต้องขับเคลื่อนลูก
ยกไม่ค่อยได้
น้องชินโจถอยมาลูกให้น้องฝึก อึ๊บอึ๊บมือต้องแข็งดิมือต้องเก่งได้ครับ มือต้องแข็งนั่นแหละนี่ไหมถ้าหนูยกอย่างนี้แล้วหนูขยับรถไปด้วยอ่ะหนูปั่นรถไปด้วยไงลูกนั่น ต้องฝึกต้องฝึกนี่ ต้องฝึกลูกขยับแล้วปั่นรถไปด้วยปั่นรถไปด้วยเนี่ยเห็นไหมมันได้ไปเรื่อยๆแหละต้องฝึกเรื่อยๆนั่นเห็นไหมได้แล้วเห็นไหม
เดี๋ยวกลับหน่อยแล้วก็ขออีกตัน ไปนู่น วิ่
ได้แล้วเห็นไหม มันก็ได้ทีละนิดทีละนิดแต่ก่อนพี่โจก็ไม่ได้เลย
ขอไปนั่งก่อนได้เท่าแมนยูเลยตอนจักรยานมาใหม่ๆ
นั่นเห็นไหมหนูต้องปั่นด้วยเห็นไหม เก่ง
จะเบรกอย่างนี้เยอะหรือยางหมด
สุดยอดได้เหงื่อเลย
ไอ้
ได้เหงื่อเห็นไหมเหงื่อพักเลย
อ่ะลงทุนท้าย
โอเค
เดี๋ยวน้องจะบอกระวังไหนยก เอาใหม่เอาใหม่ มันเอียง
ตั้งให้มันตรงดิลูกตั้ง
หนึ่งไปสองดิ
ต้องตั้งรถให้ตรงก่อน
เกียร์สองพี่มา สองกับสาม
ต้องตั้งรถให้ตรงก่อนลูก สุดยอด อืม
ได้ไหม